สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ช่องผมเบสฟอร์ดเรนเจอร์นะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการส่งรถให้กับลูกค้านะครับ ที่ไหนนะครับพี่ไก่ครับ
ที่คลอง13
โอเคครับ
ปทุมธานี
ครับผม ตอนนี้ผมก็ทำการส่งรถให้กับลูกค้าถึงที่นะครับผม ตอนนี้ของเรานะครับ มีส่งรถให้กับลูกค้าทั่วประเทศนะครับผม ตอนนี้ผมก็จะพาลูกค้ามาดูนะครับ ว่าผมได้การทำการแต่งรถอะไรเพิ่มให้กับ พี่ไก่บ้างนะครับ ผม มาดูครับผม
ครับผม
ด้านหน้านะครับ ที่พี่ไก่ request มานะครับ ก็จะเป็นชุด F Spider นะครับ ด้านหน้า ตรงนี้จะมีเพิ่มไฟตัว C ด้วยใช่ไหมพี่
ครับผมครับ
ที่พี่ request มาให้ผมสั่งมา
อ่า
กระจังหน้าตัวข้างหน้าจะเป็น FORD สีดำนะครับพี่ ตรงนี้ก็จะมาพร้อมไฟตัว C นะครับ อันนี้ผมก็ติดเพิ่มให้กับพี่ไก่เหมือนกันครับแล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกครับ
โอเคครับผมครับ
ซึ่งตัว XL Plus Sport นะครับ จะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับผมก็ทำการติดตั้งให้กับพี่ไก่นะครับ
อ่า ครับผมครับ
เพิ่มเติมให้แล้ว ขาดไม่ได้เลยครับ ตรงนี้เป็นไฟไฮไลท์เลยครับ
ไฮไลท์ไฮไลท์
เป็นไฟมัดแตงนะครับ
<laughs> ไฟมาแต่งครับผมที่ขอไปนี่ครับคือชุดนี้เลยครับผม
พี่ไก่ขอมานะครับ ผมเป็นไงบ้างครับพี่
โอเคครับผมถูกใจมากเลยครับผมได้ชุดนี้เข้าไป
ถูกใจนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ ตัวครอบไฟหน้านะครับ ผมตามที่พี่ไก่ request มาให้ผมเลยครับ หากลูกค้าท่านไหนอยากแต่งแบบนี้ก็สามารถ request มาให้ผมได้ครับ โอเคครับเดี๋ยวมาต่อด้านบนนะครับพี่
ครับผม
ตรงสกู๊ป
สกู๊ปทรงแรกที่ขอไปโอเค
แรกนะครับ ครับผม อันนี้พี่ก็เลือกเป็นสี
สี
two-tone นะครับโอเค
two-tone ดำมีจะเป็นสีดำเงากับดำด้าน
ดำ ครับผมดำเงาแต่ดำด้านนะครับ
ครับผม
ผมอันนี้ลูกค้าสามารถ
ครับผม
request ให้ผมได้เหมือนกันครับ ว่าจะเป็นสีดำเงาดำด้านหรือว่าจะเป็นสีแดงก็ได้นะครับ ทางเราสามารถติดตั้งให้กับลูกค้านะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยว เรามาต่อที่ด้านข้างกันต่อนะครับพี่ไก่ครับผมโอเค
ครับผมครับ
ครับผมมาต่อด้านข้างนะครับ ผมโอเคครับ อันนี้พี่ไก่ก็ขอซุ้มล้อมาเป็นแบบไม่มีหมุดนะครับพี่
ไม่มีหมุดครับผม
ก็จะเป็นซุ้มล้อแบบ สีดำด้านนะครับ แบบเรียบเลยตามที่พี่ไก่ชอบนะครับ
ครับผมครับ
แล้วก็มาดูแม็กด้านล่างนะครับ
เป็นลาย
แม็กด้านล่าง
หยดน้ำ
ครับผมลายหยดน้ำตามที่พี่ไก่อยากได้เลย
ครับผมครับ
ผมก็ส่งลายให้พี่เลือกเยอะไหมพี่
ใช่หลายลายมาก <laughs> ตัดสินใจลำบาก
หลายลายนะครับพี่ <laughs> อันนี้ก็ทำการช่วยๆกันทำงานนะพี่ก็ ตกลงว่ามาเป็นแบกลายหยดน้ำ
<laughs> ครับผมครับ
แล้วก็ยางแม็กซิ700นะครับพี่ตามที่พี่ชอบเลย
ครับผม โอเคครับ
ครับผมมาดู
นี่ ไฮไลท์สติ๊กเกอร์ตัวนี้ชอบมากเลย
ไฮไลท์สติกเกอร์นะครับ <laughs> ตรงนี้ถูกใจพี่ไก่
<laughs> ครับผมครับผม
มากๆนะครับผมตรงนี้จะเป็นสติกเกอร์เรนเจอร์นะครับ
ครับผม
ทางเราก็ เปลี่ยนตรงนี้นะครับจากเป็น Wildtrak เป็น
มหาโชคอ่า
มหาโชคนะครับ เป็นชื่อของพี่ไก่นะครับผม
เป็นนามสกุล
นามสกุลเป็นนามสกุลของพี่ไก่นะครับ
ครับผม
โอเคครับ ตรงนี้เบ้ารองมือจับทางเราก็ติดเพิ่มให้กับลูกค้า พร้อมกันศาสตร์แคปนะครับ แล้วก็ราวหลังคาติดเพิ่มให้กับพี่ไก่เหมือนกันครับผม
ครับผม ครับผม
ครับผม มาดูไฮไลท์ด้านหลังอีกชิ้นหนึ่งนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น roll bar เหล็กของ Outlander นะครับ จะเป็นเหล็กกล้านะครับที่พี่ไก่
ครับผม
request เข้ามาให้ผมสั่งมานะครับ ตัวนี้ก็เป็นเหล็กกล้านะครับ สามารถใช้งานได้จริงนะพี่ สามารถผูกจูง อะไรได้หมดนะครับ สามารถใช้งานได้จริงพี่แข็งแรงทนทานครับ
ครับผม
ครับผมเดี๋ยวดูในส่วนด้านหน้าเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังต่อครับว่าผมได้ทำการติดตั้งอะไรเพิ่มให้กับพี่ไก่บ้างนะครับผม
อืม
ครับ
ทีนี้ก็จะเป็นกันชนเหล็กตามที่ขอไป
ครับผม ใช่ครับผม
<laughs> ครับผม
ไฮไลท์ด้านหลังนะครับ จะเป็นกันชนเหล็กนะครับ ที่พี่ไก่สั่งมาให้ผม
ครับผม
ผมก็ทำการติดตั้งให้พี่ไก่ฟรีๆนะครับผม
ครับผมครับ
กันชนเหล็กมีห่วงลากจูงนะครับ สีแดง2ห่วงนะครับพี่
<laughs>
ครับผมแล้วก็ไฟส่องป้ายทะเบียน
อ่าครับผม
มากับตัว roll bar เอ้ยกันชนหลังเหล็กเลยพี่ แล้วก็ที่ติดตั้งให้พี่ไก่เพิ่มเติมอีกก็จะมี เบ้ารองปลายดาบนะครับผม อันนี้ก็ทางเราติดตั้งให้กับพี่ไก่ฟรีๆนะพี่
ครับผมครับ
มาพร้อมกับ ครอบ ไฟหลักไฟท้ายครับผมสีดำด้านนะครับผม
ไฟหลัง ครับผม
โอเคครับ เป็นไงบ้างพี่ ของแต่ง
โอเคถูกใจมากครับแล้วนี่ถูกใจตรงนี้มากนี่
รอบๆคัน <laughs> อ๋อโอเค
กล้องมองหลังกล้องมองหลัง
<laughs> ผมลืมไปครับว่าผมทำการติดกล้องมองหลังเพิ่มให้กับลูกค้าด้วยนะครับ
<laughs> เออเห็นมองอยู่มีกล้องมองหลังด้วยตัวนี้
ครับผม อันนี้
เออ
ครับผม โอเคครับ เดี๋ยว เรามาชมของแต่งรอบคันหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในตัวรถครับว่าได้ติดตั้งของแต่งอะไรเพิ่มให้กับพี่ไก่บ้างนะครับผม
โอเคครับผมครับ
โอเคครับผม
ครับ
โอเคครับผมเรามาต่อที่ข้างในตัวรถนะครับผม อันนี้ข้างในตัวรถจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับผม เป็นไงบ้างพี่
โอเคนิ่มมากเลยฮะ
หมุนนิ่มใช่ไหมพี่
นิ่มนิ่ม
เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับผมสำหรับเหมาะสำหรับทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับ
ครับผม
ถ้าเป็นผู้หญิงก็สามารถควบคุมได้สบายครับ
ครับผม
ไม่หนักมือ แล้วก็ไฮไลท์อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ที่ทำการติดตั้งให้กับพี่ไก่นะครับ เป็นไงบ้างครับพี่
โอเคจอ Android 9 นิ้วที่ขอไป
ตัว จอ ใช่ครับผมอันนี้ผมติดตั้งให้กับพี่ไก่ฟรีๆเช่นกันครับผม
ครับผมตัวนี้ อ่าครับผม เนี่ยแล้วก็
อันนี้สามารถใช้เล่น
อืม
YouTube เล่นเปิด GPS ได้นะครับ สามารถเหมือนโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งในตัวรถเลยครับผม
ครับผมครับ
ครับผม โอเคครับผม แล้วก็ เบาะทางเราก็ติดตั้งเป็นเบาะหนังให้กับ
บอหนังครับโอเคครับผมครับ
ลูกค้าเหมือนกันครับจะ เดินได้ด้วยตะเข็บสีแดงนะพี่
ครับผมครับ
ครับ โอเคครับผมเดี๋ยว เรามาต่อที่ด้านหน้านะครับผมเดี๋ยวเรามาจบคลิปกันเลยครับ
โอเคครับผมครับ <laughs> ครับผม
ครับผม ครับผมเป็นไงบ้างครับสำหรับของแต่งของเจ้าตัว XL Plus Sport Cab คันนี้นะครับผม เป็นไงบ้างครับพี่ไก่อันนี้
ถูกใจมากเลยครับผม
ให้คะแนนเต็ม10ให้เท่าไหร่ครับพี่
ให้ 10คะแนนเต็มเลยครับผม
ให้10 คะแนนเต็มเลยนะครับผม
ชอบมากเลยครับ
ครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามผมได้นะครับ ที่ช่อง เบส ฟอร์ดเรนเจอร์ นะครับ ช่องทาง YouTube นะครับ ใครที่เข้ามารับชมผมฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับผม ลูกค้าท่านไหนครับไฟแนนซ์เดี๋ยวเรื่องไฟแนนซ์นะครับ ทางเราเป็นไงบ้างพี่ไฟแนนซ์ผมผ่านง่ายไหมครับ
ผ่านง่ายครับง่ายมากเลยครับผม
ผ่านง่ายครับมีไฟแนนซ์เซ็นถึงบ้านนะพี่
ครับผมถึงบ้านเลยครับผม
ครับผมไม่ต้องห่วงนะครับ ผมเรื่องไฟแนนซ์ผ่านง่ายครับผมหากลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ สามารถ ติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ ผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวรอชมว่าคลิปหน้าผมจะไปส่งรถให้กับลูกค้าที่ไหนอีกนะครับ รอติดตามชมได้เลยนะครับผม